สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งาน Google Sheet นะครับ โดยมีโจทย์ก็คือว่าเราจะมีวิธีการหาค่าซ้ำได้อย่างไรว่าคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B มีค่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงกันก็ให้มันไฮไลท์ขึ้นมานะครับ หรือว่ามีสัญลักษณ์ใดๆตรงนี้ให้เป็นหนึ่งหรือเป็นค่าอะไรก็ตามนะครับ ให้เราทราบว่าคอลัมน์สองคอลัมน์นั้นนะครับ ในแถวเดียวกันเนี่ยมีรายชื่อนะครับ มีข้อมูลที่ตรงกัน เช่นนะครับ กรณีมีการส่งของนะครับจากจังหวัดต้นทางนะครับ เชียงใหม่ไปปลายทางสารคามนะครับ ไม่ตรงกัน แต่ถ้าต้นทางกับปลายทางตรงกัน ก็จะให้เป็นหนึ่งหรือว่าเป็นไฮไลท์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าตรงกันก็จะให้ไฮไลท์ขึ้นมานะครับอ่ามาดูวิธีการนะครับ เราทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ขออนุญาตดูนะครับ เรามีข้อมูลในนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ if นะครับ if นะครับ เอ สอง นะครับ เท่ากับ บี สอง นะครับ ถ้ามันเท่ากันนะครับ ให้เป็นค่าหนึ่งเลขหนึ่งนะครับตรงนี้ตรง Google Sheet นะครับ เวลาเรากด Enter ในคอลัมน์ที่หนึ่งเอ่อในในแถวแรกนะครับ มันจะมี Suggest Autofill นะครับ อันนี้เยี่ยมมากนะครับ เราก็กดตกลงไปก็ได้นะครับ มันก็จะเป็น Autofill ให้เราเลยนะครับ ใส่สูตรให้เราในทุกแถวเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าอันไหนเป็นตรงกันนะครับ ก็จะโชว์เป็นหนึ่งนะครับอันนี้เสร็จแล้วครับ <laughs> ง่ายมากนะครับ ต่อมาสมมุติว่าเราอยากให้มันชัดเจนขึ้นนะครับหรือว่าเราไม่อยากให้มันใส่ฟอนต์นะครับ เราให้มันใส่เลขศูนย์ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลากลงมานะครับอ่าหรือว่าเราไม่อยากให้มันเป็นเลขศูนย์เลยนะครับ ไม่อยากให้มันมีค่าใดๆเลยนะครับ ใส่เป็น double quote ไว้นะครับปึ๊บอ่าก็จะมีเฉพาะเลขหนึ่งก็น่าจะดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทดสอบนะครับทดสอบก่อน ถ้าเป็นแพร่นะครับ แพร่กับชัยนาทนะครับ ตรงนี้ไม่ตรงกันนะครับ เรา copy แพร่มาใส่ชัยนาทอ่าเห็นไหมครับ ตรงกันก็จะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ หรือเราจะใส่คำอื่นก็ได้ครับคำว่าตรงกัน ตรงกันนี้ก็ได้นะครับ ลากลงมาอ่า โอ้ขออภัยขออภัย ตรงกันให้เป็นตรงนี้นะครับอขออภัยนะครับ เพราะว่า true ตัวนี้คือ ความหมายของมันนะครับ ถ้า ถ้าค่ามันตรงนะครับให้ใส่ตรง ข้อความที่สองนะครับประโยคที่สองนะครับตรงกัน โอเค เราก็ลากลงมานะครับ อย่างเงี้ยก็จะตรงกันนะครับ โอเคผมขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนให้เป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ก็จะใช้วิธีการ condition formatting นะครับ เข้ามาที่ format นะครับ แล้วก็เลือก condition conditional formatting นะครับ มันก็จะมี ตารางไอ้มี ฟังก์ชันด้านขวาขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก select data range นะครับ คลิกตรงนี้นะครับทีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เลือก ให้มันครอบคลุมนะครับ ถึงเซลล์ที่เราต้องการนะครับกดโอเคนะครับ พอโอเคเสร็จปุ๊บอ่ามันก็จะ auto highlight เข้ามาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาใส่เป็น format rules นะครับเรามาใส่เป็น custom formula is นะครับ โอเค เราก็มาใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เป็น ซี สอง นะครับ ซี สอง เท่ากับขออภัย ซี สอง เท่ากับหนึ่งก็คือเป็นค่าแรกนะครับ แล้วก็ ใส่ ดอลลาร์นะครับเครื่องหมายดอลลาร์ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เห็นว่า ซี สอง ดอลลาร์ ซี สอง เท่ากับหนึ่งนะครับ นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นถึงยี่สิบนะครับอ่าสิบเก้าถูกแล้วโอเค เป็นยี่สิบอ่าเป็นดอลลาร์ ซี สอง เท่ากับหนึ่งนะครับก็จะเป็นการไฮไลท์ทั้งแถวเลยนะครับในใน data range ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ใส่สีเหลืองก็ได้ ตอนนี้เป็นตัวอักษรนะครับตัวอักษรเป็นใส่ตัวนี้ แล้วก็ ใส่สีเป็นอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันเด่นชัดขึ้นนะครับกด ดันนะครับ โอเค นะครับ ก็เห็นว่าถ้ามันตรงกันปุ๊บนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับอ่าเอาใหม่ ถ้าตาก ถ้าศรีสะเกษ มาอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ถ้า จันทบุรี ตรงกันโอเค สีก็จะมาแล้วนะครับ อ่า ก็สามารถนำไปเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้ก็ ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับหรือจะใส่เป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขีดค่าขีดเส้นใต้ก็ได้ตัวเอียงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างง่าย ๆนะครับค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้ if นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ตรงนี้ผมใส่เป็นหนึ่งนะครับ ตามด้วยนะครับค่า true ที่เราต้องการนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เป็นค่าว่างนะครับ double quote สองครั้งนะครับ แล้วก็ลากแถวลงไปนะครับ แล้วเราเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ conditional formatting นะครับ แล้วก็มาใส่ค่าดอลลาร์ ซี สอง เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือค่าค่าแรกนะครับ แถวแรกที่มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็มา custom สีหรือว่าตัวอักษรที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ สรุปก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ